สวัสดีครับ TiewNaiDee Camper Car ครับ วันนี้ มาอัปเดต การทำ Camper Car ของเรานะครับ ก็ตอนนี้ จะให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ตอนนี้โครงสร้างเหล็กของเราตอนนี้ มันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ ถ้ามุมดูจากมุม กว้างๆนะเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างๆแล้วกัน จะเห็นว่า มันก็มีตัวรถแล้ว นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นตัวรถทีนี้ ผมกำลังจะ ทำ หน้าต่างครับ ซึ่งผมตัดสินใจว่าจะเอาหน้าต่างสำเร็จรูปเนี่ยมาใส่ ซึ่งก็เลยต้องทำ ช่องหน้าต่างรอไว้เพื่อจะเอาหน้าต่าง มาติดตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ บนพื้นนี้ ก็ มีอลูซิงค์ มารอแล้วก็รอเดี๋ยวว่าเรา ทำโครงหน้าต่างเรียบร้อยเราก็ทำการติดอลูซิงค์ ตรงนี้นะครับอ่ะ มาตอบคำถามสำหรับ EP ที่แล้วว่า ใช้เหล็กขนาดเท่าไหร่อะไรครับ ผมใช้เหล็กโครงตรงนี้นะครับ ประมาณ 1 นิ้วครึ่ง ความหนาก็อยู่ประมาณ 1.2 ถึง 1.5 ขึ้นอยู่กับเพื่อนเลือกเลยครับ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนเลือก 1.5 น้ำหนักก็จะเพิ่มกว่า 1.2 ประมาณ 1 กิโล ความหนักก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ แค่โครง 2 คนยังยกได้อยู่ ผมคิดว่าถ้าเกิดมีตัวอลูซิงค์ขึ้นไปเนี่ย ต้องมีขาตั้ง ต้องหนุนให้สูงขึ้น นะครับ ต้องทำขาตั้งเป็นแม่แรง ยกขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้ทาสีกันสนิมเรียบร้อย ส่วนพื้นนะครับ ก็เป็นเหล็กฉาก ส่วนพื้นใช้เหล็กฉากนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเหล็กฉากมันทนกว่าเนาะ มันทนกว่าเหล็กกล่องนะครับ มันเหล็กกล่องแล้วก็มันไม่มีตัวกล่องที่แบบ ระบายน้ำได้ ผมใช้เหล็กกล่องแค่ตรงนี้เอง นะครับ คือว่ามันหมด แล้วเห็นว่าถ้าเกิดเป็นเหล็กฉากก็จะ วางยากก็เลยใช้เหล็กกล่องทาสีกันสนิมไว้นะครับ บนพื้นจะทำเป็นเขาเรียกว่า แผ่น เหล็กซิงค์ตรงนี้ครับเป็นเหล็กซิงค์เป็นลาย มองว่าถ้าเกิดพื้นเปียกเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำพื้นแบบ เขาเรียกว่าอะไรปูกระเบื้องยางไม้อัดหรอครับเพราะว่าผมมองว่าเรานอนด้านบนเราทำด้านบนเป็นที่นอนบริเวณนี้หมดเลยนะครับ ส่วนด้านข้าง มีแผนว่าจะใช้พลาสวูดครับคือกันน้ำกันปลวกนะครับเป็นพลาสวูดเป็นอาจจะเป็นพลาสติกอะออกลายไม้สักนิดหนึ่งหรือว่าออกสีขาวๆนะครับเป็นพลาสวูดผมอยากให้มันอารมณ์แบบ ออกหรูๆนิดนึงไม่ใช่แบบ ลายไม้มันดูแบบธรรมดาไปนะครับก็เลยคิดว่าจะใช้พลาสวูดทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านบนอาจจะเป็นลายไม้เป็นไม้อัดลายไม้บริเวณนี้ นะครับก็มาอัปเดต ให้ เพื่อนๆได้รับชม ก็วันนี้ครับ มา ทำ ด้านหน้าตรงนี้นะครับเพราะว่าผมเห็นว่าตรงเนี้ยนะครับด้านหน้าเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าดีกว่า นะครับ วันนี้ผมต่อ ตัวนี้ ออกมาเพิ่มนะครับ เพราะว่า ตรงนี้ มันอยู่ สูงกว่าหลังคาไปผมกลัวว่าเดี๋ยวลมมันจะ เข้ามาใต้นี้ก็จะเลิกก็เลยใช้ไม้ครับต่อ ลงมาก็คือตรงนี้เนี่ยเอาไว้ปิด บังลม นะครับปิดบังลมตรงนี้ คือไม่ให้ลมมันเข้ามาใต้หลังคารถนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เริ่มยิงอลูซิงค์ นะครับ ไปแล้วนะครับเริ่มยิงอลูซิงค์ไปแล้วนะครับก็ลองดูครับเดี๋ยวก็ตรงนี้ผมทำการตัดเป็นช่องหน้าต่างนะครับ มีการตั้งวงกบ หน้าต่างมาแล้ว ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เป็นช่องหน้าต่างนะครับก็ลองเทียบแล้วก็ถือว่า โอเคสำหรับช่องหน้าต่างตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยว ต่อเอาไว้ตรงนี้ไว้เก็บของนะครับ อย่างนี้ก็คือไว้บังลม นิดนึงนะครับตรงนี้ ด้านตรงนี้ด้านใต้ข้างล่างนี้นะครับ ก็วันนี้ได้แค่นี้นะครับวันนี้ก็เริ่ม ตั้งคานตรงนี้นะครับเพื่อจะ เอาไว้ยิง ดีเบสนะครับยิงดีเบส นะครับตรงนี้ก็เป็นกาว ตะปู นะครับอุดกาวตะปูไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มัน กระพือนะครับเดี๋ยวเราจะยิงดีเบส เข้าไปอีกนะครับตรงนี้ บริเวณตรงนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็ได้แค่นี้ นะครับได้แค่นี้ เดี๋ยวก็ เสร็จแล้วก็จะมายิงเป็นเจาะช่องหน้าต่างไว้ตรงนี้ นะครับช่องหน้าต่างไว้ตรงนี้ โอเคมาอัปเดต สำหรับ วันที่ใกล้เป็น รูปเป็นร่างขึ้น
ในขั้นตอนนี้ครับก็มาถึงในขั้นตอนที่เรายิงอลูซิงค์เรียบร้อยแล้วก็ตัดช่องหน้าต่างแล้วครับภาพมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะฮะดูสวยอีกแบบหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ TiewNaiDee Camper Van ครับ EP นี้ไม่รู้เป็น EP ที่เท่าไหร่ แต่ตอนนี้ เราก็ทำการ ทำ มาดูกันดีกว่า ฝาด้านข้าง นะครับ ตรงนี้ นี่ดูมุมไกลๆ ฝาด้านข้างตัดช่องหน้าต่างเรียบร้อยแล้ว นะครับ ทั้งซ้ายและขวาฝั่งนู้นด้วย และตอนนี้เราก็ ขึ้น หลังคาแล้วครับ ก็ ตอนนี้เราก็ขึ้นไปแล้วก็ยิง เอาไว้ก็พอดีครับมาถึงข้างหน้า พอดีทีนี้ก็เราทำการ ค่อยๆไล่แล้วก็ ยิงมาเรื่อยๆครับ วันนี้มี ผู้ช่วย เป็นนายช่างใหญ่ครับ
เนี่ยนะ ขาลาก
<laughs> ขาลาก ทำตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม ตอนนี้ก็เลยมาอัปเดตครับ หลังจากที่เราทำ ปิดข้างนอกเสร็จก็ เริ่มทำประตู ปิดด้านหลัง แล้วเราก็จะเริ่มทำ built-in ด้านในกัน ก็ถือว่างานลุล่วง ไปได้อย่างรวดเร็ว
20%
20% 20% เฮ้ยถ้ามีโครงก็ได้แล้ว20ข้างในก็เหลือ built-in ข้างในไงโอ้โหตอนนี้ก็เหมือนกับเราตอนนี้กำลังถ้าเป็นเทียบเป็นบ้านแล้วก็เหลือเหมือนประมาณกำลังก่ออิฐอยู่ ก่ออิฐมุงหลังคา ตอนนี้เรากำลังก่ออิฐมุงหลังคาอยู่ โอเคก็เลยมาอัปเดตกันตอนนี้ พรุ่งนี้ก็คงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นสำหรับ หลังคา แล้วก็เหลือปิดด้านหน้าตรงนี้นะครับปิดด้านหน้าตรงนี้ ด้านล่างนี้แล้วก็ทำประตูแล้วก็ปิดด้านหลัง คงจะออกมาโอเค เนาะ <laughs> เที่ยวไหนดี Camper Car ครับ ก็ ตอนนี้ มาอยู่ที่ EP 2 นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ ถ่ายคลิปเป็นยาวๆสักเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้ จะมา อัปเดต รถ ของเราครับ ตอนนี้ ผมก็ ทำการ ปิด อะไรตรงนี้ หมดแล้วนะครับ หมดละ ก็คือตอนนี้สภาพมันก็ ปิดรอบข้างหมดแล้วครับ เป็นฮะข้างล่างก็ปิดหมดแล้วครับ ใช่ไหมเหลือแต่ใส่หน้าต่างบริเวณด้านนอกนะครับตอนนี้ตัวโครงสร้างแล้วก็ตัวถังเนี่ย ปิดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ เหลือแต่ด้านหลังนะครับที่ เรากำลังจะ ทำประตูนะครับทำประตูตรงนี้ส่วนพื้น เราก็ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่นะฮะใส่เข้ามาด้านใน นะครับอ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะครับดูกันข้างในดีกว่าครับ ละครับก็มาดูด้านในนะครับตอนนี้ผมใส่พื้น เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นพื้นนะครับใส่เป็นพื้น ก็บริเวณนี้นะครับที่บอกนะฮะ ก็จะใส่เป็นแผ่นนะครับ ปิด บริเวณนี้หมดเลยด้านบนแล้วก็ด้านล่างนี่นะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนฝาผนังนะครับจะเป็น ไม้อัดนะครับแต่ว่าผนังตรงนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเขาเรียกว่า ปิดด้วย ไม้อัด ปิดด้วยฟอยล์กันความร้อนฉนวนกันความร้อนก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปิดเนี่ยแน่นอนว่าเราอยู่ไม่ได้นะครับร้อนมากนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเก็บของ เล็กๆน้อยๆนะครับที่เราจะสามารถจะวางของได้อาจจะมืดนิดนึงนะครับขออภัยเพราะว่า เราเอาไฟออกไปแล้วนะครับ ตรงนี้อาจจะเก็บของหมอนเหมือนที่นอนอะไรไว้ตรงนี้นะครับที่ของจะเบาๆก็สามารถที่จะ อยู่ได้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ทำโครงไม้ยืดออกมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับเป็นที่นั่งสามารถที่จะนอนนั่งเล่นแล้วก็อาจจะมี กล่องข้างใต้ บริเวณนี้อีกอันหนึ่งตอนนี้อาจจะ บอกเพื่อนๆก็อาจจะยังไม่เห็นภาพดีสักเท่าไหร่ นะครับก็เดี๋ยวรอให้ บริเวณ ด้านหลังเสร็จก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยก่อนก็เดี๋ยวเราจะเห็นภาพโครงสร้างนั่นเองนะครับ ก็โอเคสำหรับ EP 2 ก็ อยู่ราวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยว EP 3 เราจะมาตกแต่งกันภายในนะครับหากเพื่อนชอบคลิปนี้ครับของ EP 2 กับแค่เที่ยวไหนดี Camper Car ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม ทำรถคันนี้ออกมาให้สำเร็จ เหนื่อยไหมกันครับกับการทำ นี่ก็ผ่านไปเกือบเดือนแล้วครับกับการทำรถคันนี้ โอเคแล้วเจอกัน EP หน้าครับ EP 3 ไป บ๊ายบาย